พี่พี่วันวันหนึ่งพี่ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นทำหลายอย่างเหลือเกิน เอฟ ซี เขาถามมา
อยากรู้ว่าวันวันหนึ่งอะทำอะไรบ้าง งั้นตั้งแต่เช้าเลยยีนติดตามถ่ายเลยมา มาครับเริ่มต้นวันนะครับช่วงเช้านะผมก็เคลียร์งานยากงานด่วนงานนู่นงานนี่นะผมซ่อมบอร์ดนะวิเคราะห์งานรวมถึงก็นะกินข้าวเสมอนะครับผมที่โต๊ะทำงานนะผม ก็เสร็จประมาณสามโมงครึ่งครับผมเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวไปถ่ายงานนะแต่ว่าก่อนที่ไปถ่ายงานเนี่ยเราก็จะมีนะผมการประชุมในแผนกต่างๆนะครับรวมถึงดูแลปัญหาในส่วนต่างๆว่าเออพนักงานทุกคนเนี่ยทุกแผนกเจออะไรบ้างนี่ก็แอดมินนะแล้วก็มาสต็อกสินค้าที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผมนะยาวไปถึงนะผมดูงานช่างนะผมงาน คิว ซี หน้าร้าน ร้านผ่อนนะผมแล้วก็คุยงานแต่ละสาขานะ คุยยาวๆประมาณแบบ ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็มาดูสินค้าว่าเออเป็นไงบ้างนะผมว่าว่าส่งออกเนี่ยทันไหมคนแพ็คทันไหมนะผมรวมถึงก็เริ่มถ่ายงานเลยนะผมของ HoukandBank เองนะผมไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะผมแล้วก็นะยาวมาที่กิกกี้ไบค์นะผมคอนเทนต์เช่นเดียวกันนะผมถ่ายรถขายรถนู่นนี่นั่นนะรวมถึงนี่มาครับงานออนไลน์นะผมนะครับก็เช็ค recheck งานกับยีนกับหนิงก็คุยงานกันแล้วก็กลับมาซ่อมบอร์ดอีกทีหนึ่งนี่ก็ออกไปออกกำลังกายครับผมช่วงมืดนะผมนะครับเพราะว่าร่างกายต้องใช้พลังงานนะผมนะครับต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ กลับมาจากเล่นกีฬาก็ประชุมครับแก้ไขปัญหา ก็นะผมหมดแรงเลยครับนี่คือสิ่งที่ทำในทุกวันนะจะวนลูปอยู่อย่างนี้นะผมเรามาตกเย็นนะหรือว่าตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะผมงานก็จะมากองไว้อยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ทำตอนกลางคืนนะผมนะถ้าไม่มีธุระเอาไปคุยกับเพื่อนคู่ค้าธุรกิจด้วยกันนะก็จะทำอย่างเงี้ยถึง ตีสองบ้างตีสามบ้างจนหมดแรงนะผมแล้วก็นอนตื่นเช้ามาก็ทำงานในส่วนที่เหลือแล้วก็วนอยู่อย่างนี้ครับในทุกๆวันก็นะผมทุกคนก็ได้เห็นนะเขาเรียกว่าชีวิตประจำวันของผมไปแล้วนะแล้วก็ใครเห็นแล้วสงสัยตรงไหนหรืออยากรู้ว่าทำอะไรยังไงบ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะแล้วทุกคนทำอะไรอยู่บ้างนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามดูนะแล้วก็ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป